สำหรับขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดฝากล่องค่ะ เราจะเติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรเข้มข้นที่เราได้ทำเตรียมไว้ค่ะ ลงไปกล่องละประมาณ 10 ซีซี และกวนให้เข้ากับน้ำในกล่องหลังจากที่เราผสมปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย สำหรับประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ช่วยกระตุ้นรากใหม่ให้ออกมาและแข็งแรง ปรับตัวได้ไวค่ะสำหรับต้นกล้าที่เราเพิ่งแยกลงกล่องและรากอาจจะกระทบกระเทือน และสามารถบำบัดน้ำในกล่อง และช่วยให้รากขาวสะอาดค่ะ การใช้งานของที่สวนเราค่ะ จะใช้แค่บำรุงทางรากอย่างเดียวไม่ได้พ่นทางใบนะคะ ทางใบเราจะใช้แค่ชีวภัณฑ์ทางพ่นป้องกันหนอนแมลงและพ่นบำรุงอย่างเดียวค่ะ สำหรับบางคนที่อาจจะนำไปพ่นทางใบนะคะ ก็จะให้ระวังเรื่องการใช้งานนิดนึง เพราะถ้าผสมเข้มจนเกินไป ก็อาจจะทำให้ยอดกุดได้ยิ่งช่วงในฤดูร้อนแบบนี้ค่ะ และภาพหลังจากที่เราลงกล่องปลูกไปจะเห็นว่าผักเราเริ่มปรับตัวได้แล้วก็ตั้งช่อสวยค่ะ รากยังเดินแข็งแรงขาวสะอาดเหมือนเดิม ภาพรากที่เห็นนี้หลังจากที่เราลงกล่องปลูกได้ประมาณ 5 วันค่ะ ต้นกล้าสามารถปรับตัวและเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยค่ะ